สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับกับเอ็ม.คนหาปลามื้อนี้เอ็ม.คนหาปลาพาพี่น้องมายิงปลากลางคืนนะครับ ไม้นี่ก็เป็นภูเขาข้างหน้านี่เป็นภูเขานะครับพี่น้องเอาไปรับชมกันครับ มื้อจะหมานบ่ครับ นี่ก็เป็นก้อนหินนะครับเราพยายามสาดไฟให้ติดดินนะครับปลากลางคืนจะนอนติดดินนะครับ นี่พี่น้องตัวนี้ก็เป็นปลานิลใส่สวยผมก็ได้ตามไป นี่ครับมาเจออยู่นี่ละ ก็ได้ลั่นเข้าไปนะครับ มานนะพี่น้องแต้มแรกแต้มที่สวยมันนะครับ ปลานิลตัวนี้นะจะมี1 กิโลนะครับ ดำกลางคืนง่ายๆนะครับ ปลาบ่ย่านคน เฮาสาดไฟไปเรื่อยๆนะครับสาดไปเรื่อยๆ คันพ้อโตนี้ ก็สิสะท้อนแสงนะครับเพื่อให้เราเห็นเป็นขาวๆนะครับ นี่ครับผมก็ได้มาเจอตัวนี้ครับโอ้ตัวนี้ใส่ใหญ่ครับ เอาใส่ดีครับพี่น้องเอาตรงนี้นะครับเอา เข้ากลาง ต้นคอพอดีเลยนะครับ ปลานิล น่าจะเป็นปลาหลุมนะครับตัวนี้ ใส่งามๆ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ ที่จริงปลามันบ่ได้ตื่นคนเอียนะครับแต่ว่าคนยิงอ่ะยิงตานะครับ ก็เลยบ่ทันปลาปลาก็ ลอยออกไปก่อน นิดหน่อย นี่พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ครับเอาใส่ดีครับ หาหม่องยิงเอาขางหรือว่าเอาหัวครับ ลงท่านี่ก็ต้องเอาหัวนะครับพี่น้อง ลั่นไกลเข้าไปกลางหน้าผากเลยครับตัวนี้ อู้ ตัวนี้ใส่งามพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ตามไปตัวนี้ก็ใส่ใหญ่นะครับพี่น้องตามไปตามไปเอาใจครับเอาตรงนี้ละ ผมก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเสียตรงนี้ มีปลาตัวนึงนะครับลอยมาต่ำมัน ก็ได้เตือนโม ลอยหายไปเลยนะครับตัวนี้ โอ้เสียดายครับตัวนั้น เดี๋ยว หาตัวใหม่ก็ได้ครับ ปลาอ่างนี่ถือว่าหลายนะครับพี่น้อง ถือว่า คนยิ่งอ่ะ ใจเย็นโพดครับ ให้มันลั่นเอาลั่นเอาในคราวเดียวครับ นี่ผลงานก็ได้พอได้กินนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันครับ เป็นกำลังใจกัน สำหรับ มื้อนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ